สวัสดีครับอาจารย์มานพพบปัญหาก็มาพบปัญหาอีกแล้วครับอาจารย์มานพ วันนี้ก็จะมาพูดถึง คนนี้ครับ คนนี้นะครับคนนี้เขาบอกว่า เขาเนี่ยอยากไปเปิดสำนักงานบัญชีเพราะว่ามาฝึกงานแล้วก็มาทำงานที่นี่ก็กล่าวว่าปี2ปีแล้วไปเปิดสำนักงานบัญชีที่ต่างจังหวัดที่บ้านเกิดของตน นะครับแต่เมื่อคืนผมไปคุยกับอาจารย์เจี๊ยบมา เขาบอกว่าคุณน่ะ ถ้าเกิดตอนนี้ถามว่าคุณทำงานได้ไหมคุณทำงานได้เขาบอกคุณทำงานได้นะ แต่ว่าประเด็นมันคือตรงนี้ครับ อาจารย์จะบอกว่าแม้จะทำงานได้ก็ตามคือนั่งทำงานที่โต๊ะเนี่ยทำได้เลยมีงานอะไรเหมือนที่คุณทำอยู่คีย์บัญชีเข้าไปยื่นภาษีรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อาจารย์เจี๊ยบบอกว่าแม้เขาจะมีความรู้เพิ่มขึ้นจากเดิมเขาสมมุติเลยนะว่าแม้คุณจะมีความรู้เพิ่มขึ้นจากเดิมจากตอนนี้อีก2ปีไปเลยนะเขาก็บอกว่าคุณยังไม่สามารถ ไปเปิดสำนักงานบัญชีได้คุณคิดยังไงบ้างคำนี้ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยว่าเหตุผลอะไรเอาให้คุณตอบก่อนคุณคิดยังไงบ้างอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยเขาดูถูกคุณมากเลยนะ ให้คุณทำงานอีกเนี่ยไปอีก2ปีคุณยังไม่สามารถเปิดสำนักงานบัญชีได้คุณคิดว่าเป็นเพราะอะไร
อาจจะหนูยังไม่มีความกระตือรือร้นมาก มากพอค่ะหนูว่า
<laughs>
คือ ถ้าอยากเปิดสำนักงานบัญชีเราก็ต้องแบบคุยกับลูกค้าเป็น
ใช่เนี่ยแหละเขาบอกปัญหาของคุณคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบอะไรนะ
ค่ะ ใช่ หนู
introvert เหรอ คุณเลือกที่จะไม่คุยกับลูกค้าแล้วคุณจะไปหาลูกค้าได้ไงล่ะคือเบื้องต้นที่คุณจะเปิดสำนักงานบัญชีคุณต้องหาลูกค้าได้ก่อนคุณถึงจะเอางานไปทำที่สำนักงานบัญชีคุณไงเขาบอกคุณไม่พยายามที่จะ เรียนรู้การคุยการติดต่อการออกไปพบปะสังสรรค์เอ้ยสังสรรค์ป่ะพบปะกับลูกค้าหรือคุยกับลูกค้าคุณขาดตรงนี้
หนู
เมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วนี่
ค่ะหนูอ่ะพยายามแล้วหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่หนูอ่ะหนูคิดว่าหนูอ่ะพยายามแล้วหนูว่าหนูดีขึ้นกว่าเดิมแล้วด้วยซ้ำใช่ค่ะหนูดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว
ดีขึ้นกว่าเดิม ค่ะ
ก็จะพยายาม
พยายามนะ
พยายามค่ะจะพยายามมากกว่านี้ค่ะ
อ๋อแปลว่าคุณรู้ปัญหาตัวคุณแล้วนะ
ค่ะหนูรู้ปัญหา
มันไม่ใช่ความรู้ความสามารถที่คุณนั่งยื่นภาษีรายเดือนหรือคีย์บิลเนี่ยคุณเข้าใจป่ะมันอยู่ปัญหาว่าคุณจะหาลูกค้ายังไงคุณจะต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่เปลี่ยนบุคลิกภาพใหม่เพื่อคุณจะต้องไปดีลกับลูกค้าเพราะคุณจะต้องเป็นนักธุรกิจไม่ใช่มานั่งโต๊ะแล้วก็คุยอยู่กับคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์แล้วก็เล่นไลน์ดู
ค่ะ
Facebook อยู่ส่วนตัวเท่านั้นนะชีวิตมันต้องมีการปฏิสัมพันธ์คุณจะได้รู้ว่าการเจรจาลูกค้าเป็นยังไง
ค่ะ
โอเคดังนั้นนะครับ ผมนึกว่าเขาไม่รู้ครับเขารู้แล้วหวังว่าวันนี้นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
19ค่ะ
19 พฤศจิกายน 67 เมื่อเขารู้วันนี้แล้วเขาจะปรับปรุงตัวเองนะครับผมคงจะเห็นเขาเจอลูกค้าเดินเข้าไปคุยกวาดคุยนะรับโทรศัพท์ใครไม่รับกูรับคนเดียวอะไรเงี้ยนะคุณจะได้ฝึกหัดเจรจากับลูกค้าไงใช่ไหมอย่าเป็นนักบัญชีที่นั่งโต๊ะเพราะว่าคุณจะไม่ได้รับงานมาทำสำนักงานบัญชีของคุณแม้คุณเปิดสำนักงานบัญชีก็จะได้ลูกค้าน้อยนะ